สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการใช้เหรียญ MVP Coin นะครับในการเช่าบริการจัดคอนเสิร์ตนะครับ ขั้นตอนนะครับคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ mvp-coin.com นะครับเสร็จแล้วให้เลื่อนลงมานะครับ ก็จะพบกับบริการต่างๆ ทั้งหมดนะครับ ให้เราเลือกที่คอนเสิร์ตครับ คลิกได้เลยครับ นะครับรายละเอียดนะครับก็จะมี บอกว่าเป็นบริการจัดมินิคอนเสิร์ตในบรรยากาศแบบชิลๆนะฮะ สถานที่ให้บริการตอนนี้มีอยู่ 5 สถานที่นะครับ ใช้เหรียญทั้งหมด 330,000 MVP Coin นะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีสถานที่ให้เราเลือกนะครับ สมมติว่าเราจองที่ราชประชารีสอร์ทเขาใหญ่นะครับ ให้กด use token นะครับ ในหน้านี้ก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆ ทั้งหมดนะครับที่เราจะได้นะฮะ หรือคลิกด้านล่างนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อสอบถามข้อมูลได้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีปฏิทินตรงนี้ให้เราเลือก สมมติว่าเราจะจองวันที่ 30 นะครับ แต่ต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย 10 วันนะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด add to cart ครับ ในหน้าสรุปรายละเอียดนะครับ เราก็จะ ตรวจสอบได้ว่าเราจะจัดมินิคอนเสิร์ตที่ไหนนะครับ ใช้เหรียญเท่าไหร่นะครับ เมื่อเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กด proceed to check out ได้เลยครับ ในหน้า check out นะครับ ให้เราใส่รายละเอียดชื่อเบอร์โทร แล้วก็อีเมลนะครับ ส่วนด้านขวานะครับจะเป็นจำนวนเหรียญทั้งหมดที่เราต้องใช้นะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับ กด place order ได้เลยครับ ในหน้าการโอนเหรียญนะครับ ให้เรา copy wallet address นะครับ ตรงนี้ไปวางไว้ที่ MetaMask Wallet ได้เลยนะครับ หรือจะใช้สมาร์ทโฟนนะครับ เปิดแอป MetaMask ขึ้นมานะครับ แล้วก็สแกน QR code ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะสะดวกกว่า นะครับ จากนั้นเราก็ทำการโอนเหรียญตามจำนวนยอดที่เราจองไป แล้วก็ทำขั้นตอนตามปกติได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรา capture หน้าจอที่เราโอนเหรียญนะครับ ส่งไปที่ Inbox ของแฟนเพจ MVP Coin นะครับ จากนั้นรอเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับ ส่งอีเมลยืนยันการจองมาให้เราทางอีเมลนะครับ เราก็สามารถปริ้นแล้วก็นำไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ที่หน้างานได้เลยครับ โอเคนะครับ การ จอง มินิคอนเสิร์ตนะครับ โดยใช้เหรียญ MVP Coin ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ